ดีครับสวัสดี FC สวัสดีแฟนคลับนะครับ ทั้งที่อยู่ในประเทศแล้วก็อยู่ต่างประเทศนะครับผม วันนี้มาลองน้ำเช้านะครับ ลองหัวน้ำเช้าที่ แหลมแท่นนะครับทุกคนครับ โห บรรยากาศ เรามาลองน้ำเช้าที่แหลมแท่นนะตอนนี้นะ น้ำสวยเลยครับทุกคนครับ คลื่นเล็กน้อยนะครับผม มีคลื่นเล็กน้อย มีคลื่นเล็กน้อยนะ นี่น้ำสวยเลย มีคลื่นเล็กน้อยครับน้ำสวยนะครับแล้วก็ โอ้ยเงียบสงบไม่เงียบสงบสิ ลมนิดๆหน่อยๆแต่ไม่แรงครับ เดี๋ยวเรามาลองโยนกันเมื่อเช้าตื่นตี 4ครับนอนไม่หลับก็เลยขับรถออกมาครับ ลองตีเล่นดูครับเผื่อมีตัวนะครับ น้ำเช้าลองเทสน้ำเช้าดู อาทิตย์นี้ไม่ได้เข้าเกาะเลยครับผม ก็มีภารกิจมีหมายว่าจะเข้าอาทิตย์หน้านะครับ ไปอังคารนะครับใครไปก็เจอกันครับอังคารที่15 กุมภาพันธ์ 65นะครับใครไปเกาะสีชังก็เจอกันครับผมพักที่รวยบาร์นะครับ แต่วันนี้เทสน้ำเช้าดูครับผม ไม่รู้มีตัวป่ะครับ ใช้เป็นอีเขียวนะครับอีเขียวเหมือนเดิม ของไอกะนะครับอีเขียวนะครับวันนี้ติดคันไว้เลยไม่ได้ออกเลยครับ ลองดูกันว่าได้ไหมครับ เผื่อได้หมึกกระดองกลับไปสักตัวนะ <laughs> โหยพันนี่ยังเลย ตัดเลยแล้วกัน ดูกันไป มีลมอยู่นะลมไม่แรงมากนะครับเบาๆนะครับแต่คลื่นแบบนี้ผมชอบเลย คลื่นดีเลย เฮ้ยมีปลาลอยด้วยครับ มีปลาลอยอยู่ด้วยนะไม่รู้ปลาอะไร หมายสวยทีเดียวทุกคน หมายดีมากเลยครับ เนี่ย มีไฟให้เรียบร้อยครับผมนะครับ มีไฟให้พร้อมนะ หลังเวทีครับเป็นหมายหลังเวทีแหลมแท่นนะครับทุกคนครับ ก็เซิร์ชมาที่แหลมแท่นนะครับมาตรงหินนะครับจุดเช็คอินตรงนี้นะครับผม ก็มีเจ้าแม่กวนอิมนะครับผม ไม่น่าใช่ครับ ผิดหรือเปล่า ยังไงหินนี่อะ โดนหินตลอดนะปะการัง ถุง ถุงนะครับผม ยังพอได้ <laughs> ตกใจนะครับผม ใส่ได้ปะการังมาครับ ครับ ใส่เป็นปะการังนะ หอยเปล่า เป็นหอยครับ ถุง ถุงนะครับ ที่ผ้าอะไรสักอย่างหนึ่งอะ ยังพลาดอยู่นะ โยนมาประมาณ10ไม้นะครับผมยังพลาดอยู่นะครับ เมื่อคืนฝนลงด้วยไม่น่ามีตัวมั้งไม่แน่ใจครับมาลองเล่นๆดูนะครับ เมื่อคืนฝนลงครับ มีฝนอยู่เมื่อคืน แต่มีน้ามาเพียบเลยครับจอดรถกันเพียบเลย ไอสะพานที่มาถ่ายให้ดูคลิปก่อนคงไม่ได้เข้าไปนะครับเพราะว่า มันมืดนะอันตรายด้วย อยู่ตรงนี้เอาตีเล่นตรงนี้ครับ ก็แก้เครียดได้เหมือนครับตีเล่นตรงนี้นะครับเนี่ย เป็นหมายหลังเจ้าแม่กวนอิมนะครับตรงนี้ หลังเวทีด้วยครับเป็นเวทีออกกำลังกายของชาวบ้านนะครับ ก็เดี๋ยวลองตีเล่นไปสักพักหนึ่งครับอันนี้ก็น่าจะมาแนะนำหมายให้ทุกคนได้ มาลองตีกันอีกทีนะครับผมเผื่อใครยังไม่เห็นคลิปก่อนครับก็มาดูคลิปนี้ได้เลยครับ มาลองเทสหัวน้ำเช้าครับเอาออกมาติดตี 4ติดอีกแล้ว ติดอย่างเดียวเลยหินนะครับ ยังเงียบๆอยู่นะครับผม <coughs> นี่น่าจะเป็นไม้ที่30แล้วครับยังเงียบๆอยู่นะ ไม่น่ามีตัวนะครับผม น้ำค่อนข้างใสนะครับสวยเลยแหละ แต่ไม่มีตัวนะครับมีแต่ปลานะครับเห็นนะเขามาตกปลาเพียบเลยนะ ไม่เป็นไรครับเราแค่มาลองเทสทดสอบหัวน้ำเช้าดู เอาไว้รอบหน้าแล้วกันนะครับ ก็สำหรับใครที่ รับชมคลิปนี้เสร็จแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม คลิปนี้เป็นหมายแนะนำนะครับผมตีน้ำเช้าครับ น้ำเช้าน้ำบ่ายน้ำเย็นก็ตีได้หมดนะครับผม ใครที่ไม่มีหมายตีก็แนะนำมาที่แหลมแท่นนะครับแหลมแท่นบางแสนนะครับผม ตรงนี้ก็เป็นหมายหลังเวทีนะครับเวทีที่เขาเต้นอาราบิกนะครับก็ มีรอยคราบหมึกครับทุกคนมีหมึกมีตัวอยู่แหละแต่ผมอาจจะตีไม่ได้วันนี้นะครับแต่มีตัวแหละว่าเห็นคราบหมึกเยอะเลยครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้ก็น่าจะลาไปก่อนนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนครับ สำหรับใครชอบก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ผมบ้างนะครับผมโอเคงั้นเดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับทุกคนครับบ๊ายบายครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ